เอาละครับ คันนี้ก็เป็นรถบัคนะครับผมก็ต้องมีรถบัคก่อนนะครับ ถึงจะทำตามคลิปนี้ได้นะครับผม ก็ตามนั้นเลยสูตรก็ไม่มีอะไรมากดูกันให้จบเด้อแรงแน่นอนครับผม
Let the darkness take control.
โอเคครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนขับรถบัคนะครับ หรือว่ามาสอนจูนรถบัคอะไรพวกนี้นี่แหละ ก็อย่างแรกก็ไปหารถบัคมาก่อนนะครับผม คันนี้รถผมก็มีมานานแล้วนะ แต่ก่อนมันก็เป็นรถบัคนี่แหละ แล้วก็ พออัปเดตใหม่มันก็ไม่บัคนะ ก็ต้องไปหาคนทำใหม่ ก็ไปได้มาคันนี้
Okay.
ทำมาเรียบร้อยแล้ว คันนี้ก็เป็นรถบัคเหมือนเดิมแล้ว ก็จะมาสอนให้ดูนะครับ การขับขี่อะไรพวกนี้นะ ไม่มีอะไรมาก เราใช้เป็นยางสปอร์ตนะครับผม
Okay.
ยางสปอร์ต ก่อนที่เราจะไปดูสูตรเกียร์กันเนี่ย เราก็ไปดูการขับขี่กันก่อนเลย เรามาดูสนาม racing กันก่อนเลย ตั้งค่าก็ไม่มีอะไรมาก ก็ปรับ แอล ดับเบิลยู ดี อย่างเดียว แค่นั้นแหละ เดี๋ยวท้าแข่งก่อน อันนี้ยางก็ใช้ยางอันที่สามนะ เรียบร้อย เดี๋ยวใส่เกียร์ก่อน เรา เราใช้เกียร์สามนะครับ ใช้เกียร์สาม
Okay.
ในการวิ่ง ปาด จะรอดหรือเปล่า ชนข้างทางแล้วมั้งนี่ เอาได้อยู่ได้อยู่ ก็วิ่งประมาณนี้เลย รันแรกก็วิ่งไปที่ สี่จุดสี่หนึ่ง นะครับผม เดี๋ยวมาดูรันต่อไปกันเลย รันนี้ยางน่าจะร้อนขึ้น ก็จะวิ่งเท่าไหร่ไม่รู้มาดูกัน นี่เกียร์สามเรียบร้อย ไปเลย เคียบ เฮ้ย เฮ้ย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  สี่จุดหนึ่งแปด แม่เมื่อกี้มันบั๊กไปนิดนึง เดี๋ยวเอาอีกสักรอบ สี่จุดหนึ่งแปด เข้าเกียร์สาม ปั๊บ เรียบร้อย ไป โอ้ย รถเบี้ยว รถเบี้ยวอ่ะ รถเบี้ยวอ่ะ ฮั่น ชนแล้ว สี่จุดหนึ่งสี่ นั่น ขับงงๆเลยทีนี้ เอาอีกสักรอบ อีกสักรอบ เกียร์สามเรียบร้อย ไป อ๋อ รถ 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 รถมันวิ่งเบี้ยวไปแล้วอ่ะ เฮ้ วิ่งช้าเลยทีนี้ ก็น่าจะวิ่งประมาณนี้นะครับ เอาละครับ อันนี้ก็เป็นสนามไฮเวย์นะครับผม ก็มาดูกันจะวิ่งกันสักกี่วิ อันนี้ก็ล้อยางเปล่าๆเลย ล้อยางยังไม่ร้อนนะ ก็ใส่เกียร์สามไปเลย อ้าว นี่เกียร์สาม ไป ไม่รู้วิ่งเท่าไหร่ มาบ รันแรกก็วิ่งประมาณนี้เลย สี่จุดเจ็ดหก นะครับผม สี่จุดเจ็ดหก ไม่รู้เร็วไหม เดี๋ยวมาดูรันต่อไป อันนี้ยางก็ร้อน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ไป ไป ก็วิ่งประมาณนี้เลย สี่จุดห้าแปด นะครับผม สี่จุดห้าแปด ก็น่าจะวิ่งประมาณนี้นะ สี่จุดห้าแปด ลอยสักรอบ ลอยสักรอบ แปน ฮันน่ะ สี่จุดหกหนึ่ง เนี่ย มี สี่จุดหกหนึ่ง มาด้วย น่าจะวิ่งประมาณนี้นะครับ สี่จุดหก อ่ะ วิ่ง สี่จุดหก เลย โคตรแรงอ่ะ สี่จุดห้าแปด น่าจะวิ่งเวลานี้ตลอดนะ สี่จุดห้าแปด ก็ดูดีครับผม ไม่รู้ดันโลจะวิ่งได้เปล่า ดันโลอ่ะ เดี๋ยวไปดูดันโลหน่อย อันนี้ก็ใช้เกียร์หนึ่งขับไปก่อนนะ รถคันนี้มันก็จะบั๊กตลอดเลยนะครับ เราแทบไม่ต้องกดคันเร่งเลยนะ นี่ อันนี้เราก็มาอยู่สนามดันโลแล้ว รถก็น่าจะตรงแล้วแหละ พร้อมที่จะขับออกไปแล้ว แล้วใส่เกียร์สามก่อน ไป เอ้ย โคตรแรงอ่ะ โอ้ รถบัสมันวิ่งแบบนี้นี่เอง ว่าแล้วทำไมมันแรงแท้ แรงแท้ <laughs> โอ้ อย่างนี้รถสเต็ปก็แพ้ชิบหายเลย โอ้โห วิ่งเท่าไหร่วะน่ะ ปรับมาเกียร์สองมันก็จะเบรกนะ ถ้าเราลงรถมันก็จะหายบั๊กนะครับ ขึ้นรถไปใหม่ นี่หายบั๊กแล้ว แล้วก็ขับเกียร์หนึ่งปกติ โอ้ มันแรงมากเลยนะ เราออกไปดีกว่า แล้วก็จะมาดูสูตรกันนะครับผม สูตรก็ไม่มีอะไรมากเลย นี่เลยนะครับ อันดับแรกก็ ใส่ล้อยางก่อนเลย ล้อยางก็ใช้เป็นยางอันที่สามนะครับผม แล้วก็ สูตรเกียร์ก็ประมาณนี้ เกียร์หนึ่งก็ เอาไว้ขับปกติ เกียร์สองก็เป็นเกียร์โล่งๆเลย เอาไว้เบิ้ลเร่งเครื่อง เกียร์สามนี่เอาไว้ขับแรงๆเลย เกียร์สี่ก็เอาไว้เบรกนะ เกียร์ห้าเกียร์หกเกียร์เจ็ดก็ไม่มีอะไรนะครับผม แล้วก็มาดูช่วงล่าง นี่เลยช่วงล่างก็ประมาณนี้ ก็ปรับตามนี้ได้เลยนะครับ บางคันมันก็ต้องปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะ อันนี้ก็ ไปหามาเหมือนกัน สูตรนี้ แล้วก็อันนี้เลย เราก็จะถ่วงไปข้างหน้านะครับผม ถ่วงไปให้สุดก็ได้ ผมก็จะถ่วงประมาณนี้พอแล้ว ไม่ต้องปรับเยอะ ก็ประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้ก็มาบอกสูตรแค่นี้แหละ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ